ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สัปดาห์ที่ผ่านมามีจำนวนรวม สามจุดหก แสนคน เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โพสต์ข้อความรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศญี่ปุ่น โดยระบุว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จำนวนผู้ติดเชื้อรวมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีจำนวนรวม สามจุดหก แสนคน ซึ่งอยู่ในกลุ่มช่วงอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี สถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีระดับความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นว่าเกิดการระบาดระลอกที่ เจ็ด แล้ว จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกรุงโตเกียวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเฉลี่ย หนึ่งหมื่น คนต่อวัน มากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ สองจุดห้า เท่า โดยผู้ติดเชื้อเกินครึ่งติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ บี เอ จุด ห้า ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าจะมีผู้ติดเชื้อในกรุงโตเกียวไม่ต่ำกว่า สองหมื่น รายต่อวัน ซึ่งสูงกว่าช่วงสูงที่สุดของการระบาดระลอกที่ หก ที่ผ่านมา และภายในสองสัปดาห์น่าจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง ห้าหมื่น คนต่อวัน ซึ่งถือเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา ขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่ายังไม่มีนโยบายที่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือกึ่งฉุกเฉิน และไม่มีการปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน แต่จะขยายกลุ่มเป้าหมาย ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สี่ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์จำนวนกว่า แปด ล้านคนด้วย จากเดิมที่จำกัดเฉพาะผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้มีโรคประจำตัวอายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีเท่านั้น นอกจากนี้เรียกร้องให้ประชาชนกลุ่มอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีเข้ารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม เนื่องจากปัจจุบันสัดส่วนประชาชนในช่วงอายุดังกล่าวเข้ารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สาม เพียงร้อยละ สามถึงห้า เท่านั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวของญี่ปุ่นกล่าวว่าจะจัดตั้งศูนย์ตรวจโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบแปด สิงหาคม ในบริเวณท่าอากาศยานและสถานีรถไฟหลักในแต่ละจังหวัดรวมมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง และศูนย์ตรวจที่ให้บริการฟรีรวมกว่าอีก หนึ่งจุดสาม หมื่นแห่ง